สวัสดีค่ะยายแหลม Channel มาแล้วนะคะ จาก ยู เอส เอ ค่ะพี่น้อง ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะประตูเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมาฟังเพลงกับยายแหลมค่ะ เพลงนี้ยายแหลมสิมาจัดนี่ค่ะพี่น้อง กะพี่น้องสปปลาวขอมานะคะ เอฟ ซี ทางสปปลาวขอเพลงเข้ามาค่ะขอเข้ามาเรื่อยๆยายแหลมก็มีงานทำยายแหลมก็มีความสุขเลยค่ะ มีความสุขในการเปิดเพลงค่ะถ้าบ่ได้เปิดเพลงนี่อู้ ถ้าถ้าบ่ reaction ยายแหลมก็เปิดเพลงฟังอยู่แล้วค่ะพี่น้องก็มีความสุขนะคะพี่น้อง ว่าลูกสาวอยู่ข้างหลังค่ะ ลูกสาวยางอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็ขออภัยได้หลายเด้อค่ะ ที่มีตัวหน่อยๆมาตัดฉาก เอามือนี้ก็มาฟังเพลงอันนี้เนาะค่ะพี่น้องยายแรมซิมา reaction เพลง โอผู้สาวค่ะ ของมิสเตอร์แทนกับคุณ อาอาจินบอกค่ะ เอฟ ที ตุ้ยกลางนาเนาะค่ะถ้ายายแรมอ่านผิดอ่านถือก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะซื้อนักร้องนี่อ่านอย่างอีหลีค่ะพี่น้อง เอา ยายแรมกับสิพาพี่น้องไปฟังเพลงนำกันนะคะเพราะว่ายายแรมก็ทนได้เห็นอ่ะ เอ็ม วี หรอกค่ะ เอ็ม วี นี่ก็สิเห็นกับพร้อมพี่น้องนี่ละค่ะ <laughs> เอาไปฟังกันเลยเนาะค่ะ ว่าโอ้ผู้สาวนี่เป็นจังไดเนาะค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ อู้ดนตรีมวนค่ะพี่พี่น้องดนตรีมวนมวน
มิสเตอร์แทน อาจิน
มิสเตอร์แทน
ตุ้ยกลางหน้า
โอ้ดนตรีได้ค่ะดนตรีได้
โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใดจะไม่เฮ็ดให้ใจคุณหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหลอยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ
ตุ้ยกลางนา โอ้โห
โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใดจะไม่เฮ็ดให้ใจคุณหวั่นไหว
ผู้สาวเซ็กซี่เนาะค่ะ
ความรู้สึกของคนมันหลงไหลอยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ
โอ้ยใส่เสื้อเซ็กซี่แท้
จะไม่เฮ็ดให้ใจคุณหวั่นไหวอยากจะถามเจ้าไปว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่ ตัวอ้ายได้เป็นคนขี้ไล่แต่ว่าอ้ายจริงใจอีหลีนี่จะฮู้บ่ เธอว่าเจ้ายังบ่ทันมีไผและมาคบกับไอ้มาเป็นลูกไผอีพอเธอว่าเจ้าได้ตกลงปลงใจก็บ่ต้องเว้าและมาเป็นไปกันซะเนาะเอาผู้สาวมาน้ำอายก่อน
จังหวะสุดยอด มากค่ะ
มันอยู่ไสมาน้ำอายบ่ มีไสเอามาขายก่อน ไอ้กันได้ที่จริงไว้บ่เพราะไอ้ลงหาไอ้คนเสียละไอ้เข้าไปทางจะบ่งอมาคาเอาความหูจ้างจะมานั่งที่ตาถ้าไอ้ได้หาอาจจะขอผู้ฝาก โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะไม่เฮ็ดให้ใจคุณหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหลอยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะไม่เฮ็ดให้ใจคุณหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหลอยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ มาเป็นแฟนกับอายบ่ละแก้มแดง ไอลงหักเจ้าแล้วเด้อคำแพง ไปนอนนาน้ำอายบ่ละมือแลง ตื่นเช้าขึ้นมาไปแย่ไข่มดแดง ไปหาหน่อไม้ได้แล้วมาแกง
ไปนอนหน้า
มาอยู่น้ำอายบ่ได้ใส่ดอกของแพงมีแต่รถไถบ่ได้มีดอกมัสแตงแต่เว้นตรงนี้สิพาอยู่เพียนไปมีแหงสิพาเจ้านั้นไปขึ้นสวรรค์เอและอยากให้เจ้านำมามวนนำกันเอมีแฟนแล้วมันก็บ่สำคัญเอมามวนนำอายสิพาไปขึ้นสวรรค์เอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะมาเฮ็ดให้คอยนั้นหวั่นไหว ความรู้สึกของคอยนั้นหลงไหล อยากสิถามเจ้าเป็นลูกสาวไผ โอ้ผู้สาวเจ้าเป็นคนอยู่บ้านใด จะมาเฮ็ดให้คอยนั้นหวั่นไหว ความรู้สึกของคอยนั้นหลงไหล อยากสิถามเจ้าเป็นลูกสาวไผ จะได้เจอเป็นแฟนในแต่สิเฮ็ดจังใดอยากมีคนเคียงกายและบ่ต้องเกรงใจไผและไม่คนใจดีแต่หากว่าได้ดังใจซึ่งว่าบอกอีเมลว่าเจ้านี่แหละลูกไผเพราะว่าเจ้าได้หาจะมีแฟนแล้วหรือบ่หรือว่ามีผู้ใดอยู่ในใจและไปนอถึงไม่แม่นหน้าตาอายนี่สิบ่รอแต่ว่าไอ้หัวใจคืนนี่สิไหวบ่
ดนตรีมากหลายค่ะพี่น้อง
โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะไม่เฮ็ดให้ใจของหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหล อยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะมาเฮ็ดให้ใจของหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหล อยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ
มามื้อนี้บ่มีไผแล้วบ่อ้ายอยากอยู่ไสลอเมื่อไว้อยู่เฮือนว่าสิเกือนน่ะเลื่อนผ่านหลายปีสิบ่มีสองทายฮักเจ้าคนนี้
หลายจังหวะค่ะหลายจังหวะมีทั้งหมอลำนำ
ทุกมื้อนี้บ่มีไผดอกนออ้ายอยากมีคู่ซ้อนเคียงข้างความนอน
ม้วนม้วนม้วน ยาวยาวยาว
สิพาเจ้าพ่อน่ะย้อนใส่ดนตรีสิมีไผบ่นอสนใจบักอ้ายกันว่าได้ความฮักคนดีอ้ายสิมีวิธีมัดใจนวลน้อง แนมตาจ้องผิวขาวพุดฟองอันใดแน่น้องพอสิได้ความทางละเอ้ยนางเอ้ยละเอ้ยนางเอ้ยละเอ้ยนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนา
ลูกสาวเต้นน้ำค่ะพี่น้อง เด้อนางเด้อ
งเด้อ
เด้อนางเด้อ
โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะไม่เฮ็ดให้ใจของหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหล อยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ โอ้ผู้สาวจะเป็นคนอยู่บ้านใด จะไม่เฮ็ดให้ใจของหวั่นไหวความรู้สึกของคนมันหลงไหล อยากจะถามจะเป็นลูกสาวไผ โอ้ฮะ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 โอ้
โอ้โห
โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้
โอ้ ตร โอ้เป็นจังไรค่ะ โอ้ผู้สาว โอ้ผู้สาวนี่ร้องกันตั้งสามคนค่ะพี่น้อง มิสเตอร์แทน มิสเตอร์แทน and คุณจิน อาอาจิน อาจิน แล้วก็ ft ตุ้ยกลางนาร้องสามคนเนาะค่ะอู้ นักร้องสามคนสามสไตล์นะคะร้องคนละแบบนำค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นปล่อยเพลงมาแค่อาทิตย์เดียวค่ะพี่น้อง ปล่อยเพลงอาทิตย์เดียวสามหมื่น สามหมื่นสามพันกว่าวิวแล้วค่ะอู้สุดยอด มื้อนี้ยายแรมก็มาสนับสนุนเพลงของเพิ่นนำเด้อค่ะค่ะเยอะ ซอยดันวิวเพิ่นนำนะคะพี่น้องที่ เอฟ ซี สปปลาวขอเพลงเข้ามาค่ะมีแต่เพลงม่วนๆค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ขอเพลงเข้ามายายแรมสิบ่ฮู้จักเพลงเลยค่ะ นี่อย่างเนี่ยยายแรมเป็นคนไทยนะคะพี่น้องแต่ว่าเพลงลาวค่ะ ยิ่งฮิปฮอปลาว ยิ่งมักค่ะพี่น้อง <laughs> ร้องม่วนบ่มีหยังหรอกค่ะมีแต่คนแบบว่าอู้ย เอ่อมีแต่เพลงม่วนๆที่อ่า เอฟ ซี ส่งส่งเพลงมาให้ยายแรมเนาะค่ะมื้อนี้ยายแรมก็มา ซอยดันวิวคนเอาโอ้ผู้สาวบ้านใดเนาะค่ะผู้สาวก็แต่งตัวเซ็กซี่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> คนแรกคนแรกก็แต่งตัวเซ็กซี่นะคนที่สองนี่คนเดียวกันอยู่อะค่ะพี่น้องยายแรม คลับคล้ายคลับคลาคือสิสองคนหรือคนเดียวเนาะค่ะแต่ว่าการแต่งตัวคนละสไตล์เนาะค่ะพี่น้องสไตล์แรกโอ้เซ็กซี่หลายค่ะพี่น้องยกนิ้วให้เลยขาย เอ็ม วี เลยเซ็กซี่ขนาด <laughs> แต่ว่ายายแรมคือสิบ่ไหวหรอกค่ะปาน <laughs> เอาวันนี้ก็แซ่บนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพลงโอ้ผู้สาวนี่ก็ม่วนค่ะยายแรมก็มากมากค่ะพี่น้องอ่าส่ยายแรมมาสนับสนุนวิวของอ่า สนับสนุนเพลงของเพิ่นนำเด้อค่ะ ก็ซอยดันดันดันซอยกันเนาะค่ะบ่ดันก็ดังแล้วค่ะสามหมื่นกว่าแล้ว <laughs> เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะ โอ้ผู้สาว ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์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 ให้ยายแรมนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ผู้สาว